สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กันวันที่ 27 กันยา 63 ค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ 27 กันยา 63 เพิ่นว่าควายบ่หลายงัวก็บ่หลาย มันเป็นช่วง ขาลงขาขึ้น คนน่ะหลาย แต่งัวควายน่ะบ่หลาย งัวควายบ่เยอะ เดี๋ยวมาเลาะนำกันนะคะ มาเลาะเบิ่งนำกัน โอ้ 9,000 ว่าซั่น โอ้ มีแต่รุ่นเตี้ยเตี้ย แต่รุ่นเตี้ยเตี้ยได้มัน
โอ้ 65,000
ตัวใหญ่ ใครใหญ่ในตลาด นอกนั้นจะตัวเล็กนะ คนหลายหลาย แต่ควายค่ะบ่หลาย ของพ่อบ่ ควายพ่อบ่คะ
บ่คุณแม่ลูกผมจังได๋
ใส่ของพ่อ แม่ลูกเท่าไหร่พ่อ
40
ใส่พ่อ ลูกตัวผู้บ่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
40
สองตัว 40,000
40,000 สองตัวนี่ 40,000 ลูกตัวเมียว่าซั่น สองตัวนี่ 40,000
ลูกน้อยๆ มันมานอีกแล้ว
ลูกน้อยๆ มานอีกละ โอ้ มานอีกแล้วว่าซั่น
มันทับตั้งแต่ได้ลูกได้ 2 เดือน
บ่คะ เออ
คือว่า 40
40 ในท้องมีลูกว่าซั่น มันก็ได้สามเท่าไหร่นะ
จักมันทับ
มันลุ้นแคะบ่ ลุ้นแคะอยู่บ่
เขาก็ลูกแรก
ลูกแรก ลูกสองในท้องบ่พ่อ
ลูกสองแล้ว ลดได้500
อันนี้คือลุ้น 40นะคะ ลุ้น40นะพ่อต่อได้
แต่ยังว่าลดได้1,000
อันนี้เพิ่นจับเสือกเลยค่ะ จับเสือกในตลาดนะ ตัวใดได้ก็ได้นะตัวใดบ่ได้ก็ลุกก็มีเพิ่นว่า อันนี้คือจับเสือกเปลี่ยนมือในตลาด แต่ตัวนี้เจ้าของไผบ่จัก เจ้าของ ไปจุ่มกันอยู่ ควายก็ผูกอยู่นี้ เจ้าของไปซุ่มนุ่มมันเปลี่ยนเสือกกันบ่ โอ้ตัวนี้ดิ ตัวนี้ของไผตัวนี้
โอ้มีแต่ ระดับปรมาจารย์เนาะนั่งอับตามอีกอยู่หั่นเนาะ
ใช้ตัว 25,000ระดับ25,000เด้ ตัวได้20,000ปลาย20,000ปลาย สิหา20,000ปลายนะ <laughs> ข้างแม่นะ20,000เท่าไหร่ พูดน่ะ23,000เลยค่ะรุ่นนี้ 23,000นะคะ 23,500เพิ่นนะโอ้
เอ้ยแม่นขนาดแล้ว เอาฟาร์มควายงามเราอย่างหัว
อันนี้บ่เขาสาม โอ้
<laughs> อันนี้50,000ไปครับ50,000ไปอันนี้
50,000ปลาย
ครับ
โอ้แก้มเพื่อนแก้มคือสัตว์แท้แก้มนะ
ควายเข้า ครับมันจับครับเลยไฟ
ไฟบ่
ครับ
อันนี้แหละ
โอ้
ตาแต้มแก้มจ้ำผ้า
ค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับอันนี้เหรออันนี้เหรอ
ร่องเล็บงามสวยงามเลย
โอ้อันนี้เลย
หางยาวเข้าดี
อ
เออั
นนี้แหละติ
เอ้ยหน้าตากะห่วย
หน้าตากะห้วยติ โอ้ เข้าค่ายบ่ เข้าข่ายควายสวย
กันนะพ่อมาซื้อเลย กันสันก็ไปหาผัวมา เอาขดองมาแต่งรถ
ไปบ่แพงครับ50,000ไป
เรา
ตัวเมียนะคะนี่
กับบัวได้แก่พอดีเบิ่งง่าย
พอดี
ปล่อยแก้วสอง
พอดีพอดีติ
เออ
ยังบ่แก่บ่พอดี
บ่แก่มาซื่อๆบ่ได้จูงมา ช่วงกันน้อยๆนึง
ต่อได้อีกตั้งห้า
โอ้สนใจทักมาได้นะคะ ที่พ่อแปรบ้านนาวาพุ่นนะ 06335758 0633575497 58,000อะสันพุ่นนะ58,000 อันนี้เพิ่นว่าลักษณะควายงามเพิ่นว่า <laughs> สนใจก็ทักมาได้ที่พ่อแปร บ้าน นาว่า 0633575497 ดีพอดีให้ทาย ยืนโชว์ให้ทายพอดีเลย มื้อนี้อันควายบ่หลาย ควายบ่หลายนะคะ แต่หากในรถกะ หลายอยู่ก็มีอยู่ในรถ อยู่ในรถ ขึ้นรถทองหลาย ข้างล่างแถวทองน้อย
นี่มาลงถ่ายเอา
ใส่คะ
ลงขายไว้นะครับมันเดียว
ใส่
นี่เข้านี่ยืนจกผม
ใส่ของเจ้า
ขายแล้วมีได้มื้อนี้
เอาเบิดล่ะ ของไผซะนะ
ของเขา
ของไผ
ของตะดำบ่
ของไผ ของไผดอนเนี่ย
ยังแต่ค่อยแล้วถ่ายค่อยเนี่ยนะลงเฟซไปแล้วเชื่อพ่อได้ขายเลย
ออกช่องกันอันนั้น โอ้ยหลายแต่เขา
แล้วห้อยเอาหยังมามื้อนี้
ซื้อแต่เล็กบ่
บ่มีบ่ ขายเบิดล่ะ โอ้ไปแล้วติ อันนี้ของไผเนาะ ตู้ขี้ตาติบ่แม่น ไปน้ำรถหลายจนเมื่อยบ่
วางพุ่มหรือว่าบนพุ่มนี่ เพื่อนก็ยังไงอยู่บอกจ้ะ
เท่าใดนะ
73,000ครับ
73,000ลูกตัวผู้ ตัวนี้ดิ เท่าไหร่
63,000
63,000เท่ากัน
พันคู่
พันคู่อันนี้63,000 63,000ตัวผู้ ตัวนี้ก็63,000
73,000
โอ้ย73,000
ครับไว้ ลูกแรก
ควายลูกแรกอันนี้73,000 73,000ควายลูกแรกเอาซะ ค่ะ 73,000ลูกตัวผู้ตัวนี้ ตัวนั้น63,000นะตัวผู้ เบอร์โทรกับเพิ่นยังรับโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวไปถ่ายโฮมนี่ก่อน เท่าไหร่นะ
12ครับ
จักตัว
3ครับมันบักนั่นบักยกกันตัวนึง
12
สุครับ
12หรือ13
12ต่อได้
12 3ตัว
ครับ
ต่อได้
ครับ12ครับ 12 หมื่นเด้อ ในบักเนี่ยตัวในโลกกอกมันตัวน้อยอีก3คนเป็น3
อันลูกบ่นะ
ครับอันนี้ก็ลูกอันนี้อ้ายบักนั่น
โอ้
อ้ายบักคุณซึกอันนี้บักยกซื้อมันเขา
คือได้ลูกอันลูกดอนนะ
โอ้มันสมมันจักสมมันสมทุกที่ครับสมในทางนะบริสมตั้งใจสมเนี่ย
ได้ลูกดอน อันนั้นแม่
ครับ
อันนี้ลูกอันนี้ก็ลูกอีก
13 ครับลูกอีก ลูกหางกระสองอาทิตย์เต้
3 ตัว12ว่าซั่น
ครับ
สนใจทักมาได้ที่เบอร์
เอาเบอร์นั่นเด้เบอร์เก่า093
093
ครับ334
334
9549
9549 3ตัวนี่ค่ะ
เอาเอิ้นแต่ห้อยเงียมเด้อเจ๊
หอยเยี่ยม
ครับห้อยเงียมเมืองสกล
หอยเยี่ยมเมืองสกลนะ
ห้อยดำมันน่าครับว่า ห้อยดำขี้เมานะครับว่า
ตัวนี้ดิ
บ่แม่นของผมครับมันจัก
โอ้แม่ได้3ตัวนี่บอกของเจ้า
ครับของผม3ตัวเจ๊
3ตัวนี้นะคะ
12 12
12
ครับ
สนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์ 093
ครับ334
334
9549ครับ
9549
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
คือมาสูบผ้ารถโอ้หลวงพี่มาแล้วสวัสดีครับป้าใหญ่ ผมจะได้กินมันตื่นหัวขนาดที่ยังชื่อ ไอ้นี่นะพี่ลูกอ่อนนี่ดิ ดูว่าเป็นหลักตัวว่า เอาปอลุงนะดาบ ไป
อันนี้ 73,000 กับ 63,000ของในห้อยหลิวอันนี้ แม่ลูกนี่ 73,000 เท่านะ แล้วก็อันตัวผู้ฮะเอ้า ตัวผู้นะคือไปกินนม เด็กน้อยตัวนี้ดื้อเด็กน้อยตัวนี้กินนมตัวผู้ 63,000
5,000ครับ
คุณจะถึงแล้วมันมีตัวเอาดอกเจ๊
ลูกได้10 มื้อ
เอาขายควายคนนี้ขายควายคนนี้ยังไม่ขายหยัง
ลูก10 มื้อ ใส่ก็
คือแล้วบ้านเนี่ยบ่
035,000ครับ
135,000ตัวนี้
กล้องเมียต้องมาไทยไก่มันตั้งนานเลย
ฮะ ลูกอย่างลู
ลูกเพิ่งได้10 มื้อครับ
กผสมอย่าง
จ้าครับตอนขายไปมันท้องได้4 เดือนมัน ไม่คำสมบูรณ์เพิ่นว่าบักเข้าบอกผมก็ลืมกันครับ
เก้า บ่
ผมขายก็จ้างแต่มันท้องไป4 เดือน
ติ วันนี้ข้าเจ้าท้องใหม่บ่นะ
ท้องตัวนี้เลยครับเขาจะว่าบักเก้าคือบักหยังนี่แหละผมก็ลืมครับ
บักเก้าติ บ่
บ่กล้ารับประกันไปใดจื้อบ่ได้แต่ว่าบ่ได้ซื้ออยู่กับบ้าน
โอ้ ยื้อบ่ได้ว่าซั่น
ลูกได้12 มื้อนี่ครับ
ได้ 12 มื้อ ลูกได้12 มื้อโอ้มีอันจอมขวัญพร้อมนะลูกชาย
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกสาว สนใจทักมาได้ที่เบอร์ในห้อยหลิว009
064
064
325
325
9589
9589 โอ้นำกลแล้วผมได้รู้ผลรู้ลูก
ลูก
ได้10 กว่ามือว่าซะลูกค่ะ
12 มื้อ
ได้12 มือลูก
เก้าแล้วครับซาจือบ่ผิด
สิเพิ่นว่าอันบักเกาติ ผสมนะ ตัวโคมนั้นแล้วก็ตัวผู้แล้วก็โคมนี้นะคะ แล้วโคมอะไรอีก
แม่นเบิดครับ
แม่นเบิดนี่
ครับ
เลือกเอาเนาะใครได้โคมไหนเนาะโคมนี้เท่าไหร่
แม่นางครับ37,500
แม่นาง37,000
37,500ต่อรองได้
37,500ต่อรองได้อยู่ในนี้ต่อรองได้ ตัวนั้นดิ37,000ต่อรองได้
โอ้นี่นะ
ตัวใดอีก
ผมนี่ครับ
ตัวนี้ เท่าไหร่นะ
86,000ครับ
86,000 86,000โคมนี่86,000 86,000ตัวผู้ ลูกตัวผู้
ค่อยแล้วป่ะ 57,500
ตัวใดอันนั้นบ่ ตัวดอนนี่ดิ
ผมดอน72,000ครับ
72,000โคมดอน ดอน ค่อยดอน72,000โคมนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
มาลูกพี่มาเดี๋ยวก่อนนะ12,000ครับ
62,000
ไหนไงคนเลี้ยง
แม่นาง62,000
หลายบ่ได้ ตัวเดียวนี่
เอา4-5 หมื่นได้บ่บ่า
แม่นาง 62,000จักปีละ
เอา 49เด้อ สิให้เด้อ
แขวสองครับแขวคู่หนึ่ง
แถวสองแถวคู่หนึ่ง ตัวนี้ดี
นี่แหละครับน้องมัน
ตัวนี้น้องโอ้
น้องแม่นี่ครับ
น้องแม่นี้
แม่มันขายไปบางนึง
โอ้อันนี้น้องว่าซะตัวนี้ ตัวนี้ดี
ตัวนี้38,500
38,500 38,500ตัวนี้
ตัวไหนเท่าไหร่พ่อจง
อันนี้ก็คืออัน คือเบอร์ในห้อยหลิวนะคะ064-325-9589 ตัวนั้นดิ
ตัวนั้นคุยราคากันอยู่
กำลังคุย ห้องอะไรนะ
เป็นเมื่อบ้านใดสบ
กำลังคุยราคากันมาจ้ะ วังม่วงอยู่วังม่วง กำลังคุยราคากันอยู่46มีแต่เปลี่ยนเชือกกัน แม่ม่านนี่นะดิ โอ้โห แม่ลูกนี่เลยนะ65,000อันนี้แม่สูงนะคะนี่ สูงประมาณ130 40พุ่นละสูงแม่นี่ตั้งแต่เรามามีแม่นี่แหละสูง65กับตัวลูกผู้ ลูกผู้65พุ่นละ ลูก65อยู่ในนี้มีแต่รุ่น60ขึ้นไป ควายบ่หลายนะคะมื้อนี้ คนหลายอยู่แต่ควายค่ะบ่หลาย ตัวนี้ก็สูงอยู่เนาะเพิ่นต่อกันนี่ ต่อราคากันนี่
วันม่วงไม่ฮีนี่นะ
เอาที่ไปเจ้าสิขายเท่าไหร่สั่น
7,000เหรอวะ
มีคนเอารถเครื่องมาเปิดแล้วบ่คะตลาดดอนเตย ฮะ
เมื่อนี้แล้วผมจะไปหาปศุสัตว์
บ่คะ โอ้ ตลาดดอนเตย ผ่าน วันศุกร์นี่นะ ดอนเตย ตู้เขาเล่มาแต่ทางไหนนะ ตู้เขาเล่ของไผ เจ้าของไม่อยู่ ตู้เขาเล แต่รุ่น เล็ก รุ่นเล็ก รุ่นกลางรุ่นใหญ่ อันนี้รุ่นเล็ก มีรุ่นเล็ก โอ้โซนนั้นขายแล้วสะขายหมดแล้วโซนนะ เอาขึ้นรถ ทองลายแล้ว ให้อันนี้ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปของกิตติมาสาวบ้านดอนได้นะคะ ส่วนนัดนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่างัวควายบ่ค่อยหลายพ่อค้า ก็บ่ค่อยหลายแบบ จักมันขาขึ้นหรือขาลงนี่แหละ ก็เลยได้ถ่ายหน่อยๆหนึ่งเพราะว่า พื้นที่มัน ไปแล้ว คนขึ้นรถแล้วก็มีนะคะผม ขึ้นรถแล้วก็มีเตรียมออกแล้วก็มีค่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆตลาดนะคะ ติดตาม วันจันทร์หน้าค่ะ วันจันทร์ ที่จะถึงนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขทุกคืนวันนะคะ โชคดีค่ะ โชคดีจงเป็นของท่านค่ะ อยู่ดีสบาย อยู่แซบ กินแซบนอนหลับสบายค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า